สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันในวันอาทิตย์นะฮะที่ 16 กรกฎาคม 2566 กันครับพี่น้อง โดยทั้งนี้เรามาอัปเดตทิศทางพายุกันก่อนนะฮะวันนี้น่าจะเป็น final แล้วฮะจากภาพนะครับเป็นพายุโซนร้อนตาลิมที่พัฒนากำลังมาจาก depression นะฮะเมื่อวานนี้เขาเป็น depression อยู่ก็ขึ้นมาเป็นโซนร้อน รู้สึกจะเป็นโซนร้อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะตอนหัวค่ำตอน เย็นๆนะครับปัจจุบันก็หมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนด้วยความเร็วลม 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะความกดใกล้ศูนย์กลาง 990 มิลลิบาร์มีทิศทางเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกนะฮะตะวันตกเฉียงเหนือก็มุ่งสู่เกาะไหหลำและก็มณฑลกวางตุ้ง ตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะ โดยคาดหมายว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นไปอีกนะครับพายุลูกนี้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็ในบ่ายวันนี้ก็น่าจะเป็นพายุโซนร้อนรุนแรงแล้วก็เป็นในระดับพายุไต้ฝุ่นต่อไปตามลำดับเห็นไหมครับตามที่สีเส้นมันขึ้นนะฮะสีส้มแล้วก็สีแดงนะฮะก่อนจะขึ้นฝั่ง ทิศทางการคาดหมายอันนี้เป็นของ GFS นะฮะแล้วก็พี่น้องดูนะฮะศูนย์กลางของพายุก็ไม่ได้ผ่านบ้านเรานะฮะ ไม่ได้ผ่านบ้านเราเลยนะครับขึ้นไปด้านบนในขณะที่ เราไปดูแท็กเส้นทางของ ECMWF นะฮะเป็นแบบจำลองหรือโมเดลหรือสำนักพยากรณ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันบ้างนะฮะ จากภาพที่เห็นเป็นไงบ้างครับพี่น้อง เป็นไงบ้างครับอัปเดตล่าสุดนะฮะของ ECM นะฮะก็ให้พายุไปในทิศทางเหมือนกับ GFS แล้วนะครับเห็นไหมครับคล้ายๆกันเลยฮะโดยให้พายุสิ้นสุด หรือสลายกลายเป็นหย่อมโลนะฮะหย่อมโลบริเวณตอนบนของประเทศลาวนะฮะโดยศูนย์กลางไม่ผ่านประเทศไทยเช่นกันนะฮะ เมื่อสองค่ายพยากรณ์หลักนะฮะข้อมูลแมทกันแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปดู JMA อุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับเพราะเสียเวลานะฮะเพราะอะไรครับเพราะแนวทางของเขาออกแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วดังนั้นพอจะอนุมานได้ว่าบ้านเรานั้นพายุไม่เข้านะครับพี่น้องอย่าให้ใครมาแกงเอานะครับอย่าให้ใครมาแกงเอาโดยจากโมเดลวิเคราะห์ปริมาณฝน 24 ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 21 นะฮะ 21 กรกฎาคมเนี่ยครับ น้ำท่าส่วนใหญ่ที่จะมาจากสายฝนที่หล่นในบ้านเรานั้นนะฮะ ปัจจัยหลักเลยในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือตอนบนฮะภาคเหนือบนและภาคเหนือและก็อีสานบนก็น่าจะมาจาก กระแสลมบนนะฮะขับเคลื่อนเมฆฝนผ่านขอบไซโคลนิกของพายุเข้ามาตกนะฮะ ใน2พื้นที่นี้นะฮะในขณะที่ภาคกลางเหนืออีสานล่างนะฮะตะวันออกและภาคใต้นั้นจะมีฝนได้จากแนวลมมรสุมพัดสอบยกเข้าหาพายุนะฮะ มรสุมที่เป็นตะวันตกเฉียงใต้ลมเซาเวสเนี่ยเข้ามานะฮะฉะนั้น เมื่อออกทรงนี้แล้วนะฮะหากเรานะฮะเราท่านอยากได้น้ำฝนเยอะๆเราก็ต้องเป็นไงครับพี่น้องก็ต้องลุ้นหรือเชียร์ให้พายุตาลิมเนี้ยขึ้นฝั่งด้วยกำลังที่แรงไม่ตกฮะก็คืออยู่ในระดับไต้ฝุ่นนานๆหรือโซนร้อนนานๆนะฮะเขาก็จะมีส่วนช่วยเหนี่ยวนำกระแสอากาศในบ้านเราให้ทำงานดีขึ้นฮะ ซึ่งผมว่าหากเราคิดแบบนี้นะ <laughs> พี่น้อง มันก็อาจจะส่งผลดีกับเราที่ต้องการฝนมากักเก็บใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าผลร้ายมันก็ต้องไปตกอยู่กับพี่น้องเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามนะเพราะอาจจะต้องนอนจมน้ำ <laughs> ไม่มีที่อยู่อาศัยได้ฮะดังนั้นผมว่าควรปล่อยไหลให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติไปก็แล้วกันนะครับพี่น้อง โดยเรากลับมาดูลักษณะอากาศกันวันนี้โดยที่พี่น้องมองด้านบนก่อนนั่นก็คือร่องมรสุมหรือร่องเมฆที่เกิดเป็นสะพานเชื่อมแนวความชื้นเข้าหากันระหว่างหย่อมโลด้านซ้ายไปสู่พายุ ทางด้านขวามือนั่นเองนะฮะโดยการพัดของกระแสลมมรสุมเซาเวสหรือตะวันตกเฉียงใต้นี้นะฮะในวันนี้นั้น มี speed ความแรงที่แรงขึ้นกว่าเมื่อวานนะฮะพัดปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคนะด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงแดงเถือกปูนกินหมากเลยทีเดียวเห็นไหมครับพี่น้อง ซึ่งจากแนวลมนั้นก็จะพัดกดลงม้วนไหลเข้าหาพายุโซนร้อนตาลิมนะฮะที่กำลังโตวันโตคืนและ เขาในใจนั้นเขาคงคิดได้นะฮะมีความต้องการความชื้นเป็นอย่างมากเพื่ออัปเกรดตัวเองให้เป็นพายุไต้ฝุ่นให้ได้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นความชื้นที่จะยกตัวก่อแนวเมฆที่มากับลมมรสุมยังคงถูกดูดถูกดึงเข้าไปหาพายุเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ทำให้ช่วงเช้ากลางวันบ่ายนะฮะภาคกลางตะวันออกภาคใต้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีลมพัดแรงผสมกับไอความร้อนจากแสงแดดกันต่อไปนะฮะเนื่องจากไม่มีแนวเมฆมาบังแดดนั่นเองโดยที่ภาพถัดไปนั้น เป็นกระแสลมบนขับเคลื่อนเมฆฝนและทิศทางพายุนะฮะพี่น้องวันนี้ยังคงพัดไหลยาวๆนะฮะเข้ามาในประเทศไทยของเราเป็นสองสายเหมือนเดิมฮะทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือตามลูกศรที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อลมมรสุมแม้พัดด้วยกำลังแรงนะพี่น้องแต่ทรงลมยังออกแนวโดนพายุแย่งความชื้นไปเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้พัดยกขึ้นนะฮะ กระแสอากาศที่จะยกให้เข้ามาเป็นฝนตกในบ้านเราในวันนี้ก็ต้องอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ร่องมรสุมเป็นหลักนั่นเองโดยพื้นที่ในภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะซึ่งร่องพาดผ่านก็จะมีฝนตกนะฮะบ่ายค่ำดึกมากกว่าเขานะฮะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะก็จะได้ฝนแนวจากแนวลมบน2ทิศทาง convergence หรือบรรจบกันนั่นเองในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ไม่มีตัวช่วยนะฮะทั้งร่องและแนวลมเฉือนนะมันอยู่ไกลฮะจึงมีฝนได้ก็เฉพาะแนวรับลมมรสุมผสานกับลมบนแบบเน้นๆเท่านั้นครับก็คือด้านอันดามันนั่นเองโดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับพี่น้องภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะฮะแล้วก็เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะฮะยโสธรขอนแก่นมหาสารคามอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ และบุรีรัมย์นะครับ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ถึง30%ของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทางภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้40%ถึง60%ของพื้นที่นะฮะวันนี้ตกส่วนใหญ่ก็ได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ตกได้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตนะฮะในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็แขวงบ่อแก้วนะฮะ ไสยบุรีเวียงจันทน์นะฮะไซสมบูรณ์สารวันสวรรณเขตเซกองจำปาสักและอัตตปือคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง2เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง 2-4 เมตรเลยทีเดียวนะครับพี่น้องฝั่งอันดามันนะฮะเรือเล็กพิจารณาจอดด้วยนะครับสวัสดีครับ